สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากแคนาดาค่ะ วันนี้มาแชร์สภาพอากาศของที่นี่ให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็คือยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่นะคะ winter นี่คือวันที่ 7 เดือนมีนานะคะ เอาง่ายๆก็คือประเทศไทยก็คือร้อน ที่นี่ยังไม่หายหนาวเลย เห็นไหมคะ หิมะตกตั้งแต่บ่ายสองนะคะ ยังไม่หยุด พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะตกทั้งคืนของคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าดูนะคะทุกคน นี่คือหน้าบ้าน ซึ่งตกมาเนี่ยเอาง่ายๆก็คือกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย บ่ายสอง สาม สี่ ห้า หก 4-5 ชั่วโมง ตอนนี้6 โมงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่แหละสภาพอากาศของคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะก็เลยเคยแชร์คลิปที่บอกว่าใช้ชีวิตยังไงในเมืองที่ติดลบอุณหภูมิ 20 ถึง 40 มันติดลบถึงจริงๆนะทุกคน มันติดลบถึงจริงๆนะคะ คือตัวยุรีเนี่ยเคยอยู่เมืองไทยคือร้อนร้อนสุดๆ พอมาอยู่เมืองที่หนาวสุดๆนะคะ เป็นอย่างนี้ แรกๆมานี่คือตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกับอากาศหนาว ตื่นเต้นกับหิมะนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ ตกมาเมื่อไหร่ โอ้ยตายแล้ว ถ้ามันตกแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน นี่ตกทั้งตอนเย็นแล้วทั้งคืนแล้วก็พรุ่งนี้ หิมะก็คือนู่นน่ะกับหัวเข่า พรุ่งนี้เช้าตื่นมาไปทำงาน หิมะถึงหัวเข่าแน่นอนทุกคน นี่แหละ ชีวิตของคนอยู่เมืองหนาว ใช้ชีวิตยังไง ขับรถก็ลำบาก เดินไปบนหิมะก็ลำบากนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่มีพื้นที่ในการที่จะให้เห็นเลยว่า เออ นี่คือถนน นี่คือพื้นดิน นี่คือหญ้า เห็นต้นไม้ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตของคนเมืองหนาว ตื่นเต้นมาใหม่ๆ พออยู่ไปจะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงชอบแดด เนี่ยเข้าใจเลยนะคะ หนาวดีเททุกคน นี่คือเช้านะคะ ทุกคนที่ตื่นเช้ามา เป็นอย่างนี้ คือหน้าบ้านบันไดเห็นไหมคะ นี่คือตื่นเช้ามาตกทั้งคืน แล้วก็เมื่อวานตกตอนเย็นเนาะแล้วก็มาทั้งคืน ไม่เห็นถนนเลย <laughs> ดูบ้านเพื่อน ดูที่ทางขึ้น นี่เป็นอย่างนี้ นะคะนนขาวๆนี่คือตรงกลางนี่คือถนนนะคะไม่เห็นเลยเห็นไหมทุกคนไม่เห็นถนนเลย นั่นแหละ นะคะ สภาพอากาศของแคนาดาในเมืองหนาวที่ติดลบ 20 ถึงลบ 30 วันนี้ลบ 13 ค่ะทุกคน พามาดูบรรยากาศวันนี้ แดดดีค่ะทุกคน แต่ที่นี่เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงน้ำแข็ง หิมะเป็นน้ำแข็ง นี่ค่ะโอ้มองไม่เห็น นะ พระอาทิตย์ส่องตา เนี่ยค่ะ มันก็ยังหนาวอยู่นะ ติดลบ9นั่นแหละ ติดลบ9นั่นแหละ แต่มันมีแดดไงทุกคน มันมีแดดแล้วเป็นวันหยุด ก็เลยบอกออกมาดู บอกสามีบอกว่าฉันออกมาเดินเล่น <laughs> เขาหัวเราะใหญ่เลยเขาบอกฉันออกมาเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย นะคะ อ่ะ เดินทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าจากบ้านเนี่ยนะคะ เดินไปที่ทำงานเนี่ยอย่างที่เคยพูดให้ฟังอะนะคะ เดินไปทำงานที่ daycare ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ไกลนะคะ นี่ เห็นไหมคะ คือแดดมันออกอะ พอแดดมันออกปุ๊บ ถนนอะมันก็จะไม่มีน้ำแข็ง แต่ข้างๆมันจะมีหิมะเยอะอยู่เห็นไหมคะ อันนี้ในหมู่บ้านนะคะ เนี่ยนี่เดินถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ให้ดูบรรยากาศ นะคะ เนี่ย ถ้าเดินตั้งใจเดินเลยเนี่ยมันจะถึง daycare ประมาณ3 นาที แต่วีจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยชีวิตเมืองหนาว ก็คือฤดูหนาว ของ ปี 2024 นะคะ เนี่ยค่ะ นี่กลับไปดูไอ้ นะ เห็นไหมคะข้างหน้าเนี่ยนั่นคือ daycare นั่นคือ daycare สนามเด็กเล่น daycare เดินไปเรื่อยๆนะคะ ชม ถ้าอากาศดีๆก็คือหน้าร้อนนี่คือขี่สกูตเตอร์มาแล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เรื่อยๆ อย่างที่บอกอะ เช้าๆมันจะมืดเพราะว่าเริ่มงาน6 โมง 6 โมงครึ่งนะคะ เริ่มก่อนคนอื่นฉะนั้นมันยังมืดแล้วก็หนาวฤดูหนาวอะสามีเขาก็จะตื่นไปส่งทุกเช้า นะคะ เนี่ย ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย daycare ดูหิมะสิเป็นกองเลยเห็นนะคะ กองเลย อ่ะอันนั้นก็คือคอนโด ที่นี่ตั้งแต่คอนโดจนถึงที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านสำหรับผู้สูงอายุ พวกที่สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะคะ ต้องอายุ 45 ขึ้นไป นะคะ เนี่ย นี่บ้านเพื่อนชื่อเดียวกับสามี เวลาฤดูร้อนมาเดินเนี่ยทักทายกันทุกวันนะคะเนี่ย เนี่ย คือยุรีเนี่ยนะคะเช้าเช้าสามีมาส่งตอนจะกินข้าวกลางวันก็สามีก็มารับ แล้วก็ประมาณ11 โมงพัก1 ชั่วโมง แล้วก็เดินกลับมา เดินเดินแค่แป๊บเดียว นะคะ เนี่ย ก็เลยวันนี้ แดดดีเห็นนะคะไม่ค่อยหนาว ไม่ค่อยหนาวเพราะว่ามันมีแดด และหิมะเนี่ยเห็นไหม หิมะเนี่ยรถเขาขูดไปหมดละ นะคะ เห็นไหมคะ อันนั้นก็คือที่ทำงาน ที่ทำงานมันจะมีสองตึกนี่ตึกเก่า อยู่ข้างหน้าส่วนนี้นี่ตึกใหม่ นะคะ นี่ โชคดี ใฝ่ฝันมากที่อยากได้ทำงานใกล้ๆบ้านเฮ้เจอถึงแล้วทุกคน เห็นไหม ที่ทำงาน นี่แหละค่ะ เดินแป๊บเดียวจากบ้าน นะ เดินมาแป๊บเดียว ไม่ไกล สบายสบาย งานใกล้บ้าน นะคะ ถ่ายบรรยากาศฤดูหนาวมาให้ดู ว่าหิมะมันเยอะขนาดไหน นะคะ นี่มันตกอย่างที่บอกมันตกไปช่วง ระยะที่ตกเนี่ยอันนู้นก็คือตึกเก่า นะคะเคยทำงานที่นี่อยู่ ประมาณเกือบ2 ปี ประมาณปีครึ่งมั้ยแล้วก็มาอยู่ที่นี่ตึกใหม่ นะคะเนี่ย